สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสาม นะครับ วันนี้จะมาสอนดูการแยกบล็อกนะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดเขาสำเภาทองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เหรียญรุ่นนี้ จะมีการแยกบล็อกนะครับสำหรับด้านหลังสำหรับเหรียญนี้นะครับ จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดา บล็อกธรรมดาก็จะไม่มีขีดเลยนะครับ จะไม่มีขีดนะครับ ส่วน บล็อกหนึ่งขีดนะครับ ระหว่างสระอานะครับ จะเห็น ไหมครับ ด้านหลังสระอาจะมีเส้นแตกนะครับ ยาวๆ อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกหนึ่งขีดนะครับ ส่วนบล็อกนิยมเนี่ยคือบล็อกสามขีดนะครับ ขีดแรกเลยนะครับ ระหว่างตัวดอเด็กนะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ ยาวๆนะครับ ส่วนขีดที่สองนะครับ ระหว่างตัวกอไก่นะครับ แล้วก็ตัวลอลิงนะครับ จะมีเส้นแตกถึงกันนะครับ ยาวๆ ส่วนขีดที่สามนะครับ ก็ หลังตัวสระอานะครับ จะมีเส้นแตกยาวๆ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกนิยมนะครับ ไม่ยากครับ มีทั้งหมดสามบล็อกนะครับ บล็อกหนึ่งขีด บล็อกสองขีด บล็อกสามขีดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ